มาแล้ว Forza ปี 2020 ไม่ถึงแสน วันนี้พามาชมกันนะครับ JC BIGBIKE นะวันนี้พามาชม Forza 300 นะครับ ปี 20 แท้เลยนะ รถบ้านมือเดียว ถามว่า เฮ้ย แม่งทำไมมันถูกจังวะ อ่ะ ดูสภาพก่อน สภาพก็ดูดีนี่นา ชุดสีก็ของแท้นะครับ ไม่มีล้มไม่มีชนด้วย ยางเยิงก็โอเค ไงราคานี้ราคาตลาดแสนกว่าแสนต้นๆนะ ของวันนี้ที่มามันต้องมีที่มาอยู่แล้วนะ เดี๋ยวบอกทีหลังอ่ะดูไปก่อน ท่อเดิมอะไรเดิมโช้คเดิมทุกอย่าง รถไม่รื้อไม่ค้นนะครับผม ยางหน้ายางหลังดอกเดียวกัน นะเป็นไง หันจากหัวจนถึงท้ายนี่ก็คือยังเดิมหมดเลยนะ ดูสเปคได้เลย อ่ะ ไม่ต้องมองหน้าทำไม อ่ะไล่ไปเรื่อยๆรถมันไม่มีอะไรให้พูดเพราะรถมันเดิมจัด เดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมมันถึงถูกจังเปิดไฟหน้าให้ดู ไม่มีล้าวไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ร่องรอยอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะ อ่ะ มาดู ต้นเหตุของความถูกกัน นี่ ที่มันถูกเพราะว่าไมล์มันเยอะนะ เพราะว่า JC BIGBIKE เราไม่กอมาอยู่แล้วนะครับใครกอเราไม่กอจำได้ปะ 63,000 กิโลนะแต่ถามว่า เป็น 63,000 กิโลที่มันมีคุณภาพอยู่โอ้โห อ่ะ เอาอีกแล้วเปิดบ่อยแล้วคู่มืออีกแล้ว นี่ มาแล้วก็มาใกล้ๆนี่นะครับก็ตารางเช็คระยะนะ ค่อนข้างจะ service ถึงรถพวกนี้วิ่งได้เยอะนะครับ PCX ยังวิ่งเป็นแสน ตัวนี้ค่อนข้างจะ service ถึงแต่ว่าช่องที่ผ่านไปที่ข้ามไป ไม่ได้ up นะครับสอบถามเจ้าของเรียบร้อยแล้ว service เรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้ up นะ ก็เอาเป็นว่าค่อนข้างจะ มี reference ที่ดีเลยทีเดียว เหมาะสมกับราคานะครับเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้ฟังดีกว่า มาดูซิว่า เครื่องเงียบไหม นี่ไม้ติมมันอยู่เลย ก็ Forza ก็คือ Forza นะ เนี่ย เอาเป็นว่าไม่ได้ยินอะไรเลยดีกว่า เงียบกิ๊บเห็นไหม คือรถ service ถึงอะไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผม เร่งให้ดูนิดๆมันติด traction อยู่นะ เฮ้ยเร่งได้วะอะไรวะ เนี่ย ระบบหน้าไมค์ก็ติดทุกอย่าง ชิวไฟฟ้านี่ภาษี67ใช้งานได้ทุกปุ่มอ้าวไม่เป็นไรปล่อยมัน ระบบไฟติดหมดนะครับ ใช้งานได้ทุกปุ่มก็คือบอกเลยว่าพร้อมใช้ดีๆนี่เองนะ ไม่ต้องห่วงเลย traction เปิดปิดได้ปกติ เป็นไง เอาเป็นว่า พูดหยาบๆถ้าใครไปเอาไมค์ลงอ่ะเหลือ 20,000 ก็ไม่รู้หรอกเอาจริงแต่ JC BIGBIKE เราค้าขาย แบบนี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาต 99,999 บาท <laughs> อยู่ดีๆกล้องไม่ทันตั้งตัวกล้องบอกอะไรว่ามาชี้หน้า 99,000 ฟังไม่ผิดนะ999 บาทนะ100,000ทอนบาทหนึ่งว่าง่ายๆออกรถเท่าไหร่ ในเมื่อปีขนาดนี้ราคาแค่นี้นะครับ ออกรถได้นะ หนึ่ง ไม่ 1999ให้1999เลยเลขสวยๆออกรถแค่ 2,000 พูดง่ายๆเลยผ่อนอยู่ใครจำเรทได้บ้าง ผ่อนอยู่อะไร 3,000เท่าไหร่วะ ตายหาแล้วแป๊บนึงได้ไหม 3,000 เท่าไหร่เร็วด่วนเร็ว เร็วเร็วอยู่ดีๆก็ลืม 3,300 บาทเท่านั้นโอ้โหถูกมาก 3,000 นี่ต้องใช้โพยกันเลย 3,300 4 ปีนะครับหรือ 8,300 บาท 3,030 บาท 4 ปี3,300 กับ 3,030 เลือกเอานะ สามารถผ่อนได้ถึง 5 ปีนะครับในโหมดของเรทดาว 8,300 บาทโอเคดูรถได้ที่สุขสวัสดิ์35หรือว่าโทร 0956495564 รับแลกรับเทิร์นทุกรุ่นใครช่วยเอา XIN Max เอา PCX มา turn หน่อยนะเนี่ยเอานี่ไปขี่ดีกว่า 90,000 กว่าบาทเองนะอ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่ง ล้มชนหนักอุบัติเหตุไม่มีนะครับร่องรอยมีการใช้งานขูดขูดขีดมีบ้างนะ โอเคนะ ฝากกันไปก่อนเอ้ยไม่ใช่ฝากกันไปด้วยลากันไปก่อนแค่นี้ครับสวัสดีครับ